นพเดชชนะมานะครับวันนี้มันเจอกันอีกครั้งที่สนามมวยทุปเตมีนะ มวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ แดงนี่นพเดชหรือว่าม้าเหล็กเก่าแล้วแดงเขาซ้าย ยกแรกครับ ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะ ขึ้นมานี่ราคาอยู่แดงมันต่อนะ ฝากติดตามด้วยนะช่องติ๊กช่อง TikTok นะฮะมวยไทยมวยเด็ด มวยไทยมวยเด็ดช่อง TikTok ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube ก็เหมือนกันครับมวยไทยมวยเด็ดมวยไทยมวยเด็ด หน้าเพจก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับ ประเด็นเด็ดมวยไทยครับประเด็นเด็ดมวยไทยเก้าเก้าห้าห้าอ่ะ ยกแรกครับยังไม่ออกวุธ หมดยกที่หนึ่งครับ ต่อในยกที่สองครับแดงนพเดชฮะชอห้าพยัคฆ์น้ำเงินนี่จอมใจนักสู้ยิมครับนี่ครับ ผู้เอกนำรายการมวยไทยพันธมิตรนะ ราคายังอยู่แดงเหมือนเดิมฮะ ยกที่สองแล้ว ไม่น่าจะครบห้ายกนะคู่นี้ผมดูแล้ว โอกาสน็อกสูงนะ ใครโดนเป็นร่วงนะ ยางจะแตกไหมวันนี้นพเดช เอาเตะโอ้ยเรียบร้อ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 ย โอ้โหบอกแล้วยางยางก็แตกโดนน็อกนะในยกที่สองเองครับ บอกแล้วว่าหมัด หมัดมันอันตราย นี่ครับ เรียบร้อยครับน็อกยกที่สองแล้วครับเหลือตั้งหลายนาทีนะ นี่ครับจอมใจครับเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันหน่อยนะครับ